นะครับเชิญ
นำเรียนท่านท่านประธานและท่านคณะกรรมการกรอและผู้เข้าร่วมการประชุมทุกท่านนะคะดิฉันพัชราผ่องใสผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สำนักงานจังหวัดสมุทรสาครขออนุญาตทำหน้าที่เป็นเลขานุการในการประชุมในวันนี้นะคะเรื่องเพื่อพิจารณาค่ะมีอยู่หนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องแนวทางการดำเนินการพัฒนารถไฟโดยสารสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะคะอันนี้ก็สืบเนื่องจากคณะกรรมการกรอนะคะได้มีมติครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเห็นชอบให้สำนักงานจังหวัดในฐานะฝ่ายเลขานุการนะคะได้จัดประชุมหารือแนวทางการพัฒนารถไฟสายมหาชัยวงเวียนใหญ่นะคะซึ่งทางสำนักงานจังหวัดนะคะก็ได้จัดประชุม ผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วนะคะเมื่อวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะโดยมีข้อสรุปนะคะแล้วก็แนวทางการดำเนินการนะคะเพื่อที่จะให้ท่านคณะกรรมการกรอนะคะได้โปรดพิจารณาให้ความเห็นชอบนะคะในในส่วนของสามประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะคะประเด็นแรกค่ะขอให้คณะกรรมการกรอนะคะมีหนังสือถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อพิจารณาดำเนินการนะคะมีอยู่อีกสี่ประเด็นย่อยนะคะก็เรื่องการจัดสรรขบวนรถไฟเพิ่มเติมให้กับจังหวัดสมุทรสาครค่ะเนื่องจากจำนวนขบวนรถที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่เพียงพอนะคะให้จัดสรรพนักงานรถไฟขับรถไฟเพิ่มเติมนะคะอีกสองชุดนะคะในปัจจุบันมีพนักงานขับรถเพียงสิบสี่คนนะคะจากกรอบอัตรากำลังยี่สิบสองคนซึ่งก็ยังไม่เพียงพอนะคะ จัดสรรช่างซ่อมบำรุงนะคะเพิ่มเติมค่ะซึ่งปัจจุบันมีเพียงสี่คนนะคะแล้วก็พิจารณาเพิ่มรถไฟทั้งแบบธรรมดาแล้วก็ปรับอากาศเพิ่มเติมค่ะประเด็นที่สองค่ะเป็นขอความร่วมมือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะประชาสัมพันธ์การเดินทางด้วยรถไฟนะคะสายมหาชัยวงเวียนใหญ่ค่ะโดยสามารถ ซึ่งสายของเรานะคะสามารถเชื่อมต่อไป เอ็ม อาร์ ที ที่สถานีรถไฟตลาดพลูนะคะแล้วก็ ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยบริเวณสถานีรถไฟมหาชัยค่ะจึงขอนำเรียนท่านคณะกรรมการกรอได้โปรดพิจารณาให้ความเห็นชอบแนวทางการดำเนินการค่ะ
เพิ่มเติมเชิญ
ครับเรียนเรียนท่านประธานครับเอ่อวันนั้นเรามีการประชุมกลุ่มย่อย มีอีกเรื่องหนึ่งที่วันนั้นเอ่อฝากในที่ประชุมก็คือเรื่องการประชาสัมพันธ์การเอ่อตอนนี้รถไฟเนี่ยมันเชื่อมโยงกับเอ่อ รถไฟฟ้า บี ที เอส ที่สถานีวุฒากาศได้แล้วนะก็อยากจะให้ทางจังหวัดเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ ให้กับประชาชนได้ทราบด้วยนะเป็นเป็นการเพิ่มทางเลือกในการเดินทางเพิ่มความสะดวก นะถึงแม้คนแบบตัวผมเองอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ใช้มา นานมากแล้วก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาทราบว่าตอนนี้มันมันสามารถเชื่อมเชื่อมโยงกันได้เนี่ยก็ก็อยากจะใช้ใช้โอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้ให้ให้กับประชาชนด้วยนะครับ